สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนเมษายนนะคะ ปี หกหก ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะ เป็นคิวของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกุมภ์นะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยค่ะ ดวงทั่วไปนะคะ ไม่ฟิกซ์นะยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ใครดิวกับชาวกุมภ์เข้ามาดูดวงนี้ได้ค่ะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย จะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจับไพ่กันเลย สามใบข้างบนนี้ ตัวตนของชาวกุมภ์ค่ะ สามใบข้างล่างเป็นตัวตนของคนรักนะคะท้ายสำรับเป็น Ace of Wands นะคะ ไพ่ดีนะคะ หมายถึง passion ในความสัมพันธ์เนี่ยกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตรักของคุณแล้ว แล้วก็อาจจะหมายถึงการให้โอกาสกันใหม่ด้วย ถ้าใครที่มีปัญหาห่างเหินกันไปแล้วนะคะ เป็นไพ่ดีนะ พลังบวกค่ะ มาดูนะคะ ไพ่ของคุณสามใบ คุณได้ราชินีถือดาบ มีอัศวินถือเหรียญกลับหัว แล้วก็มีหกถ้วยช่วงนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ แต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยต้องรอบคอบนะคะ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ อารมณ์ชั่ววูบอะไรแบบนี้เนาะ ต้องไม่เซนซิทีฟมากจนเกินไป ไม่คิดมากจนเกินไปด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเป็นพิเศษนะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญกลับหัวจะมีอุปสรรคบ้างในชีวิตนะคะ ทำให้หงุดหงิดได้ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีบางเรื่องที่มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ อยากให้ให้โอกาสกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปคิดมากแล้วก็รีบด่วนตัดสินใจอะไรที่มันเป็นแง่ลบนะคะ ที่จะกระทบต่อความสัมพันธ์เนาะ อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่ดีก็คือไพ่หกถ้วย มันก็หมายถึงว่าลึกๆในใจคุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดีอยู่มากนะคะ คือความผูกพันนะคะ เอ่อ memory หรือว่าความทรงจำดีๆอ่ะมันมีมากมายระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกัน ดังนั้นเนี่ยไม่มองว่าคุณจะตัดสินใจที่จะให้โอกาสคนรักแล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปต่อนะทีนี้มาดูแฟนบ้างนะคะ มีไพ่ Temperance นะคะ มี The Fool กลับหัว แล้วก็มี The Chariot อย่างที่บอกค่ะ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ รักกันนั่นแหละนะ แต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรคปัญหานะคะ มีความแตกต่างนะคะ ที่เห็นได้ชัดระหว่างคุณสองคน มีช่องว่างระหว่างกัน หรือว่าบางคนก็อาจจะคบหากับคนที่อยู่ไกลกัน อยู่ต่างประเทศเลยก็มีนะคะก็ตรงนี้แหละที่เป็นอุปสรรคนะ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มัน up and down นะคะ มีดีมีไม่ดีปนๆกันไป แต่สุดท้ายเนี่ยแฟนคุณเขาก็เลือกที่จะปรับตัว เลือกที่จะไปต่อเหมือนกัน เท่าที่ดูเนี่ยจากหน้าไพ่ก็คือว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า ด้วยความรักแล้วก็ความจริงใจที่มีให้กันเนี่ยมันทำให้คุณสองคนยังจับมือกันไปข้างหน้านะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้อง worry เนาะ ก็มีอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ไพ่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะสำหรับปักษ์แรกมีนา เมษายนนะคะปีหกหก ท้ายสำรับนะคะ มีราชินีถือดาบกลับหัว อย่างที่บอกค่ะ เวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรเนี่ย อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง ไม่อย่างนั้นเนี่ยการตัดสินใจมันอาจจะผิดพลาด แล้วก็ส่งผลเสียมากกว่าผลดีได้นะคะ อย่าเซนซิทีฟ คิดมากหรือว่าอ่อนไหวมากจนเกินไปเนาะ มีไพ่ The Sun กลับหัวนะคะ ราชินีถือเหรียญกลับหัว แล้วก็ The Magician อาจจะมีบ้างอย่างที่บอกนะคะ อุปสรรคปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้ เรื่องราวที่ทำให้ไม่พอใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจักรวาลส่งพลังงานบวกมาช่วยคุณนะคะ ภายในเดือนเมษายนเนี่ย อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยปาฏิหาริย์แห่งรักที่จักรวาลส่งมาช่วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นช่วงนี้มีอะไรก็ต้องอดทนไปก่อน ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ถือว่าดีนะคะสำหรับชาวกุมภ์ จักรวาลจะส่งพลังบวกมาช่วยคุณแล้วนะคะ รับไว้ได้เลยเนาะ หลายๆคนก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ หมดทุกข์หมดโศกนะคะ ไพ่ Oracle นะคะสำหรับแรกที่เปิดก็เป็น Romance Angels นะคะ มีไพ่ Healing Fairy นะคะ Release Your Ex แล้วก็ Forgiving and Learning มีแต่ไพ่แห่งการให้อภัยการให้โอกาสกันนะคะ ชัดเจนมากเลย ใครที่มีปัญหาอะไรกันในอดีตนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ โดยการให้อภัยซึ่งกันและกัน ปลดปล่อยคุณเองแล้วก็คนรักออกจากความทุกข์ในอดีตนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้ทุกปัญหาในความรักความสัมพันธ์ด้วย ดีใจด้วยนะคะ รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาอะนะคะ ที่ต้องการการให้อภัย มันจะมีการให้อภัยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้นะคะ จะไม่ต้องแบบอยู่ในความอึดอัดหรือว่าความทุกข์นะคะ อีกต่อไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่ Angel Answer นะคะ เป็นไพ่คำแนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรคาใจเนี่ย ลองตั้งคำถามได้นะ เผื่อหน้าไพ่จะตอบคำถามคุณได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะจับไพ่ให้สามใบนะ Choose a new direction นะคะ Ask for help from others แล้วก็ Meditation bring answers เอ่อ ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าอยากจะแก้ไขให้มันได้ผลนะคะ ได้ผลเร็วเนี่ย ก็ลองวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับมันนะคะ ผลนะคะที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงวิธีการเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความแตกต่างนะคะ ถ้าเราใช้วิธีการเดิมๆรับมือ มันก็คงไม่แตกต่างนะคะ ผลของมันเนาะ มี ask for help from others นะคะ มีอะไรที่มันหนักเกินไป ขอตัวช่วยได้ จักรวาลส่งผู้ช่วยมาให้แล้วนะคะ ทั้งเรื่องทั่วไปของชีวิตแล้วก็เรื่องความรักค่ะ การเข้ามาดูดวงก็ถือว่าเป็นการขอตัวช่วยเหมือนกันเนาะ Meditation bring answer อย่างที่เมย์บอกนะคะ ใจเย็นๆไว้ก่อนเดือนนี้ ถ้าใจเย็นแล้วเนี่ยการตัดสินใจอะไรมันก็จะเป็นผลดีนะคะ ที่สุดต่อชีวิตของคุณค่ะ รับพลังงานบวกแล้วก็คำแนะนำไปใช้ได้เลยนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวกุมแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉ่ำๆเลยนะคะ Aquamarine แล้วก็ Rose Quartz นะคะ เข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะคะ สนใจหินส่งเสริมความรักก็ติดต่อเมเม่ได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ชโย underscore stone ได้เลยนะคะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ